สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบสอง
เอฟซี
เป็นจั่งใด
พนมตราชูครับผม
ได้ยินข่าวว่านอนอย่างเดียว ถืกบักสองซาวบ่
กินเบียร์กับพ่อหมอนคนละสองขวด
เห็นบ่ ไปไป นั่น คูอ่าง นั่นมัน คูอ่าง
นายเอารถหยัง เอาหยังออกมา
นี่นี่ ตานี่
เอาบิ๊กซี่
ก็เอาขึ้น
เห็นกี่ก็ได้นี่
เห็นบ่ เอาค้างไว้นี่รถ
บิ๊กซี่ก็ได้เลย
นี่เอาค้างไว้กำแพงนี่
ว้าย นกสิหมานก็หมานเดียว
นายเอาบ่ได้มา
บัวแก้ว เอาบัวแก้วมาลองมึง
ขอบคุณครับ
เอา
อ๋อ มันลงไปหา
ไปเฮ็ดเล่นอยู่หั่นละนกว่าเอาขึ้น
แม่นบ่
เอาคูอ่าง
ฮะ
ออกมาแล้ว
มันอยู่ไสเนี่ย
ถ้าเบิ่งครับ
มันลงมา
บ่ได้แท้ไปหับเอากันมาตัวนี้เนาะ โอ้ย เอา ได้การครับผม
เอารอ
ถ้าเบิ่งนกหมานเพิ่น
รอเบิ่ง รอเบิ่ง
รอเบิ่ง รอเบิ่ง นี่ครับ หมู่กวนนก นี่นกขึ้นไว้นู่นนี่ เสานี่ แทนที่สิมาหลบมาหยัง เพราะนกป่ามันออกมา นี่ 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 ไปว่าแต่ผู้อื่นนี่ นี่ตัวสำคัญนี่ ยืนกวนนกอยู่นี่ สิขึ้นก็บ่ขึ้น เอ้ย
เอา เอา สบาย เอา
ไป
ใส่ทั้งคุณ
ฝนมันสิตก
บัวแก้ว เดี๋ยวใส่ถามบัวแก้วเบิ่ง มันมีนกวิวได้อยู่นี่
เอาใส่เบิ่ง ตัวใดสิหมาน สู้บัวแก้วได้บ่ ไปครับ ย้ายไม้ใหม่ นกลง นกบ่ออก ไป ไปเบิ่งไม้ใหม่ครับ ไม้นี่นกบ่ไล่บ่หยังเลย มีนกอยู่แต่ว่ามันบ่ไล่ครับ เอานกลงครับผม ไป
ด่างอีหลี
เสร็จแล้วครับ จารย์มนตรี นั่น เราเลี้ยวรถเขาเอาเลย นกมันล้านครับ
นกคูอ่างหลายเด้ครับพี่น้อง ไม้เนี่ย
หลายบ่ พ่นบินออกไปอีกแล้วตัวนึง
นะ ถ่ายมาทางนี้ ถ่ายมาครับผม
แม่
นกคูอ่างหลายเด้ครับ พี่น้องครับ แถวเนี่ย นกหลาย นกคูอ่าง ผมมาตามมื้อนั้นคือกัน นกอ่าง
บ่แม่นตัวมันมาทีแรกบ่
นั่นนะ ตัวนั้น
ตัวมันติด
เดี๋ยวให้แกนั่นมาอีกแล้ว นั่นกูละ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
กูละ
ปั๊บ
นกหลาย
แม่นนกออกมาวืนๆเลย ขนาดเราเอานกลงอยู่ นกก็ยังเข้ามาแทนที่ครับ เราเอานกลงอยู่นั่นๆๆ
บ่ไปหาบัวแก้วนะ
ทั้งว่า
ตั้งหมาน
หมาน
หมาน หมานบูบ่ เป็นไง ฮะ
ไปเบิ่ง เอามาเบิ่งเบิ่ง
ของแท้แท้วะ
ของแท้แท้วะ
ยิ้มเป้ย
แท้วะ
เออดี
ตัวนี้ล่ะ เอามา ตัวนี้ล่ะ ตัวมันมาทีแรกอะ
เอามาพี้ เอามาพี้ บ่แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ ตัวนี้ขามฝั่งมาเด้อน่ะ
คนละตัว
เอ้ย มันมีหยังหมกซับบ่น่ะ เดี๋ยวจะเฝ้างางปีกขึ้นดู ฟังทางนี้
ผู้พากย์ให้
เอาครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวตนพี่น้อง
เสียงใดผู้นี่
เสียงใดครับ
ใส่ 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 เบิ่ง
นกเขา
วันหมกสับ
นกเขาของลูกนายอยู่
ที่
โอ้
มันบินขึ้นไปสองตัว
บ่
ใช่
บ่แม่นมันถืก
แต่
บ่แม่นมันเหยียบ
มันบ่แม่นบอกตัวแรกเด้ บ่แม่นบอกตัวแรกบินเข้าไปเด้
ตัวแรกมันยังอยู่ไอ้นั่นอยู่
ตัวนี้บินข้ามมา
แม่นบ่
นะ แม่นบินข้ามมาแต่ทั้งนั้น
ดังฟู ดัง โอ้โห
ใส่หม่องเก่าหั่นล่ะนะ
โอ้ ตัวผู้
ปล่อยหมาออกมาแล้ว
ใส่หม่องเก่า
หมามันไปอยู่กันกับอัน
โอ้ กินข้าวเปลือกเต็มเลยว่ะ
ปะดัง โอ้โห เร็ว เร็ว
โอ้ย นกป่านี่มันเป็นนกอ่าง
แม่นบ่
ลองเลี้ยงเบิ่งก่อน
ต้องแยกออกเด้ กินข้าวดี ข้าวเต็มนั่นเลย
เอาลูกอ่ะ โอ้โห
สวยด้วยนะ แต่ว่าทรงสิเสียงกลางน่ะ เบิ่งหมอนตัวนี้
เบิ่งหมอนจมูก หูเปิด
เบิ่งแข้งกับแข้งเตี้ยอยู่
แข้งมันสิออกพันลำตัวนั้น
แม่น แม่นสิออกพันลำ แต่ว่าแข้งงามอยู่เด้นะ
แข้งงามอยู่
ขัดหน้า ขัดหน้า ขัดหน้าคือกันเลย
เบิ่ง เห็นบ่ เบิ่งหนอน เบิ่งหนอน หนอน หนอนตีน
หนอนตีนน่ะ ตัวผู้ ตัวผู้พุ่น บัวแต้มอีกต่างหากกันนะ
เออ พอเลี้ยงอยู่
บัวแต้มอีกต่างหาก
นกนิ้วใหญ่
ครับ หนอน ลองเบิ่ง ตีนใหญ่ นกแถวนี้มันเป็นตอ
เอาลูกอ่ะ ดัง โอ้โห โอ้โห
ไปใส่ บ่ต้องให้มันโกโก้ดอก
ให้มันจีก่อน มันจะได้นั่น เอาลูกอ่ะ โอ้โห เร็ว เร็ว โอ้โห โอ้โห เร็ว โอ้โห เร็ว เร็ว เร็ว
เอา โกโก้กัน
มาแล้วครับอาจารย์มนตรี
โกโก้ เอา มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
อาจารย์มนตรี
เอาครับ มื้อนี้ครับ มาผมก็บ่ได้ดอก อาจารย์ลี่ก็บ่ได้ ได้อาจารย์มนตรีผู้เดียว ตัวเดียว
อาจารย์มนตรีได้คนเดียว
อาจารย์เพชรครับ เป็นกองเชียร์ผู้ให้กำลังใจ
มันอีหลีคนผู้นี้ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเลย บ่ได้งานเป็น
มาบ้านอาจารย์ลี่ครับผม
เอาไป
นกเล่าหัวอยู่
นะ โอ้โห
คลิปนี้ก็จำนี่แหละครับ ไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ ช่องพนมตราชู ครับผม